สวัสดีละท่านอาจารย์ท่านทั้งสอง อีกทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องมากันมากมาย วันนี้เราร่วมยินดี ว่าปรีดา มาร่วมสุขสันต์หรรษาละวันอาทิตย์สดใส วันนี้น้องรุ่นสามและตามมาติดติด หมายที่จะพิชิตและหนอว่าเส้นชัย รุ่นสองตามมาวันนี้ร่วมรับน้อง เราจะร่วมปองดองและเหนืออื่นใด รุ่นหนึ่งก็จบแบบกระปริบกระปรอย ถึงว่าจะจบน้อยแต่คุณภาพเนื้อใน นะถึงจะจบน้อยน้อยและคุณภาพเนื้อใน วันนี้มารวมกันแล้วละน้องแก้วเพื่อนพ้อง ขอร่วมคำร้องอวยพรให้ตั้งใจเราเรียนละเพียรก็ศึกษา ว่าสี่เทอมนี่นะละไม่ได้มากมาย ว่าถ้าจะแถมก็ต้องรักษาสภาพ 5,000 บาท สู้ไม่นานละเตรียมเงินกันเข้าไป ต่ออายุแล้วก็ไม่เกิน8 ปีใช่ไหม 4แล้วเหรอคะ ว่าถ้าต่ออายุและอย่าให้เกิน4 ปี ไม่เด็กรุ่นหลังจะตามมาบี้เราก็ได้ เรียนแล้วที่นี่การันตีตอบสนองว่าดีกรีรับรองและสู้เขาได้ เพียงแต่ว่าเราเกิดหลัง คนอื่นไอ้ที่เขาเปิดดาดดื่นแล้วเราก็ไม่เข้าใจ พอได้เข้ามาสัมผัสเลยรู้ถึงจุดบกพร่อง รุ่นพี่รุ่นน้องก็จำกันเข้าไว้ สิ่งที่ควรแก้ไขความในตัวเรา ขยันเอาไว้เถิดเราว่าไม่มีเรื่องอะไร ขอเธอทูลครูบาในเขตรั้ววังหน้า ขอเธอทูลครูบาในเขตรั้ววังหน้า ว่าทุกภาษาวิชาและท่านเหนือผู้ใด เรามีกุญซือที่ดีอยู่ที่นี่แล้ว เรามีกุญซือที่ดีและอยู่ที่นี่แล้ว ผลการเรียนคงไม่แคล้วเอทวนหน้าไปไอ้ท่านจะร้องไปนานเดี๋ยวพี่เขาบอกว่ามาก จึงขอหยุดฝีปากร้องอภิปราย ขอร่วมยินดีและ happy สามลุกว่าขอร่วมยินดีและ happy สามลุกเอ้าปีหน้าเรามาลุ้นคนต่อไป
เอชา เอชา